นี้พี่พูดได้เลย
อ่ะ45,000ฮะ
ต้นนี้45,000
45,000ฮะไซส์นี้
อ๋อ
2 เมตร
สูงประมาณเท่าไหร่พี่
2 เมตรเนาะผมสูง160
พี่สูงเท่าไหร่160
165ฮะ
โอ้นี่
ประมาณ
โคนใหญ่เนาะ
คนใหญ่ฮะอันนี้เดี๋ยวนี้ราคานี้เราจัดส่งให้เรียบร้อยเลย
ตัดส่งให้แล้วปลูกให้ด้วย
ปลูกให้เรียบร้อยเลย
ขนไปส่งได้ที่เขาใหญ่
ที่เขาใหญ่ขนไม่ให้เลย ราคานี้ฮะปลูกไหม
กี่ต้นพี่ถึงจะไปได้เนี่ย
ก็ ต้อง5 ต้นขึ้น
5 ต้นขึ้นใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวนะแต่อย่างต้นนี้ก็เหมือนกันต้นนี้มันก็สูงนะ
เหมือนกัน สูงฮะ
เดี๋ยวผมเทียบกับตัวผมเนี่ย
เดี๋ยวผมโดดไปก็ได้
พี่ลองโดดมาที่เราเทียบกับตัวพี่ คือผมลองไปหาตามชาวบ้านดูแล้วมันก็ราคาใกล้เคียงกันที่เนี่ยแล้วเขาไม่ปลูกให้ด้วยไง
ไม่ปลูกฮะเขาไม่ปลูก
เราก็ต้องมาขุดด้วย
โอ้นี่2 เมตร 50
อ๋ออันนี้ต้นนี้สูงนะเนี่ย อ๋อ2 เมตร 50โอ้ต้นนี้ก็45,000เหมือนกันเอาแล้วพี่ลองกระโดดไปต้นโน้นอีกดิ
ครับ ได้
โอ้เทียบกับคนเลย โอ้ ต้นนี้ก็
อุ้ย
โอ้โหต้นนี้สูงเยอะอยู่นะอันนี้ต้นนี้กี่เมตรอ่ะ
สูง ครับ อันนี้2 เมตร 50บ้างเนี่ย
อ๋อต้นนี้ก็45,000เหมือนกัน
ครับครับ
ต้นนี้ก็เหมือนกัน
อ่า
ต้นนี้ก็สูงพอๆกัน
ครับ
โอ้แล้วมีต้นโน้นใหญ่หน่อย
อันนี้ 120,000ฮะใหญ่
อะ 120,000พี่ลองไปเทียบดูดิ
ครับใหญ่อันนี้ใหญ่มาก
อ๋ออุ้ยขอโทษ โอ้นี่ถ้าเกิดว่าเขาเอาหมดนี่พี่ต้องไปกี่เที่ยวเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรฮะเราจัดส่งให้ตลอดเลย
อ๋อโอ้แต่ต้นนี้ใหญ่มากพี่
คือเรามีทีมฮะทีมส่งทีมปลูก
โอ้แต่ต้นนี้สวย
ครับ
โอ้มันเป็นสองง่ามเนาะ
สองง่ามฮะตัวเมียอันนี้แสน
อ๋ออันนี้เป็นตัวเมีย
120,000ฮะอันนี้
ตอนนี้120,000โอ้ใหญ่อยู่นะพี่นะ
ครับใหญ่
แล้วมันมีต้น
เล็กๆอันนี้เรา45,000ได้เนี่ยนี่
อันนี้ก็45,000ต้นโน้นเล็กหน่อย
เล็กหน่อยเดี๋ยวพอเอาเยอะเดี๋ยวแถมให้
อ๋อแถมให้
แถมให้แถมให้
เอาอย่างนี้ต้น45,000นี่พี่มีอยู่กี่ต้นเนี่ย
45,000มี1 2 3 4 5 6 7 ต้น
45,000มีอยู่7ต้นแล้วก็120,000 1ต้น
ครับ
แล้วก็แถมต้นนู้นไปต้นหนึ่ง อ่ะ
ไซส์เนี้ยเอากี่ต้นบอกเลยเดี๋ยวจัดให้
ครับ
เอาไซส์นี้นะเอากี่ต้นบอกอะไซส์40,000เนี่ย
อ๋อ
เพราะเรามีหลายร้อยต้น
อ๋อพี่มีหลายร้อยต้น
ครับเดี๋ยวจัดส่งให้
โอ้แต่ละต้นสวยอยู่ โอเค
อันนี้รับประกันให้ฮะต่อรับประกันให้ปีนึงถ้าไม่มีอะไรตายหรือว่าอะไรเราเอาวิ่งเอาไปเคลมให้
เยอะ อ๋อถ้าตายพี่ไปเปลี่ยนให้
ครับไปเอาไปเปลี่ยนให้ เรารับประกันให้รับประกันให้ปีนึง
คุณพี่ชื่ออะไรนะ
เป๊ปซี่ฮะ
เป๊ปซี่
ครับ
087
142
142 9045
9 ครับ
087เดี๋ยวผมส่งให้คุณพี่แหม่มเขาพิจารณานะ
ได้
แล้วถ้ายังไงให้เขาคุยต่อรองกับพี่โดยตรงเนาะ
ได้ เรา
โอเค
รับจะส่งให้
โอเคโอเคขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวผมโทรคุยนะโอเคขอบคุณครับ
ครับครับครับ ครับ